สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่นวอุทยานน้ำตกกระเปาะนะ เป็นการเดินทางที่ถือว่าระยะทางสั้นมาก ผมเดินทางมาแค่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเอง ออกจากที่พักมาเห็นป้ายน้ำตกกระเปาะเลยแวะเข้ามาดูครับ รู้สึกร่มรื่นเป็นอย่างมาก เลยคิดว่าไม่เดินทางต่อละ ที่นี่มีอาหารขายทั้งวันด้วย เดี๋ยวขออยู่ที่นี่สักวัน ตรงนี้เป็นจุดที่ตั้งของสำนักงานครับ แล้วก็ข้างๆนี่จะมีอาหารจากชาวบ้านมาขายทั้งวันเลยจนถึงสี่โมงครึ่ง ตรงนู้นจะเป็นลานจอดรถกับห้องน้ำครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดินไปหาน้ำตกที่มีจุดเล่นน้ำด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงบ่ายๆจะมีคนมาเล่นน้ำตกเยอะมากครับ เช้าๆนี้กำลังจะเงียบหน่อย อย่างชอบเลยครับ ก็เลยจะขอนั่งพักนอนพักสักครึ่งวัน ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าน้ำตกครับ แล้วก็มีจุดเล่นน้ำด้วย ผมมองว่าร่มรื่นเลย เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าช่วงบ่ายๆ คนจะมาเยอะหน่อย ตอนนี้ช่วงเช้า ถือว่าแบบนี้ผมชอบครับ โล่งๆ เรียบๆ เหมือนเหมาสถานที่ยังไงก็ไม่รู้
ไม่ ไม่ยอมพักผ่อนเที่ยวตลอดตลอดไปเรื่อยเปื่อยกลับมาก็ปนไปเรื่อยทั้งปวดทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อยทั้งเพลียอายุเพิ่มขึ้นทุกวันอยู่นิ่งสมังทำได้ไหมเนี่ยดูแล้วก็แสนเพลียตาลุงคนเนี้ยเที่ยวได้เที่ยวดีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาความแก่ชาได้ชาก็เพิ่มขึ้นทุกปี พอออกไปก็ทำตัวได้ดีความป่วยไม่มีความเจ็บก็ไม่มา ชีวิตวัยรุ่นตอนปลายช่างหน้ามันไส้ขัดหูขัดตา อยากพาไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหมูปล่อยมาปล่อยวัวปล่อยควายลุงบอกแกจะอยู่อีกไม่นานขอหาความสำราญเสียก่อนได้ไหมชีวิตแกชอบเดินทางไกลถ้าเป็นไปได้อยากไปดาวอังคารชีวิตมันก็แค่นี้ก็